นะครับพี่น้องก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันครับผม สดๆเลยพี่น้องเอ้ยอื้อหือ รัวลงไปเลยครับพี่น้องพริกป่น บ้านๆครับไม่ต้องอย่างไรพี่น้องใส่ลงไปครับ อืม บักกอกใส่ลงไปพี่น้อง หอมใส่ลงไปครับ มีอย่างใส่เบิดครับพี่น้อง คนครับบัดนี้ อื้อหือ เต้นพกพากพกพากอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สดๆเลยครับผม แซ่บๆนำกันนะครับก้อยกุ้งพี่น้อง กุ้งมาเต้นผมจะเต้นอย่างนี้พี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ แนวปลูกผมครับพี่น้อง อืม ขาดบ่ได้บนบ่จวดครับพี่น้อง อืม จวดจวดไปเลยครับ เพิ่มอีกครับพี่น้อง จวดจวด ปลาจากน้อยครับ อ๋อ ไปแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้องอื้อหือ ใส่ประกอบบ้านเฮาพี่น้อง พุ่นน่ะเต้นพักๆอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ชิมกันครับพี่น้อง อืม มันแซ่บๆสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผมพี่ยุทธพากินครับพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้ได้ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งเต้นครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ ใส่บักกอกครับพี่น้องก้อยแบบบ้านๆนะครับเฮ็ดเองพร้อมครับมื้อนี้ มากับแกล้มมันมีผักแพรวผักสลัดครับพี่น้อง เต้นพกพักพกพักอยู่กับมีนะครับพี่น้องมาแซ่บๆนำผมครับคำแรกแหกมาเนื้อครับพี่น้อง ก้อยกุ้งครับ อืม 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 มาเด้อพี่น้อง ผ่านครับ คุณน่ะเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม เข้าท่าครับพี่น้องมามามา อืม อืม สดๆเลยครับพี่น้องสอนขึ้นมาเลยครับ อืมเต้นอยู่เห็นไหมพี่น้อง อืม อืม ของแท้ครับ อืม แซ่บๆเลยครับเนี่ย อืม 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 สดบ่สดพี่น้อง อืม อืม หอมมะกอกใช่พี่น้อง อืม มาเลยพี่น้องมาเด้อ อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง อืม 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 มามาไม่ต้องเว้าดูพี่น้องกินอย่างเดียวครับ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง อืม ยอดเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง อืม นั่งไรปวดหลังพี่น้องเอ้ย อืม มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ประกอบหอมขนาดครับผม ยอดเลยครับพี่น้อง เอาพอแล้วครับพี่น้อง ของเบิ้งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม เป็นตัวมีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆทุกคนครับ เลยมีแล้วก็ให้มีหลายๆขึ้นกว่าเก่าผู้ใดบ่ทันได้มีให้ฟ้าวมีเด้อครับพี่น้อง เอาพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง